สวัสดีทุกคนอ่าเมื่อนี้เราได้มาอยุดที่เขตบ้านดงนาโซกทุกคนเขียนนี้น่าจะเป็นบ้านดงนาโซกใต้เนาะเมืองสีโคต,ตบองน้ำลงมีจันท์ทุกคนซึ่งเราสิมาอัปเดตเนาะเบิ่งอยู่ในเขตนี้เนาะจะมีการเปลีป่ยนแปลงไปมาน้อยหลายเพียงใดนะทุกคนเนาะเขตนี้เธ่าัยังมีดินเป้าวางหลายอยู่ทุกคน,นและก็ยังมีการปรับปรุงเนาะเช่นเขตที่มีดินว่างอยู่ในเขตแคมป์ังทุกคนเนาะเพิ่งกำลังปับ ปรับหน้าดินบ่ไม่อย่างต่างๆเนะทุกคนเพื่อจะทําเพจท่านที่ธุรกิจไม่อย่างต่างๆนะครับเมื่อ,อใครของเราเนะจะข่องดินเพิ่อนเนาะในยูทั้งหน้านี่จะมีศูนย์การค้าทุกคนยูไงอีกบอสหนึ่งบอสซึ่งเป็นบรรดาสินค้าหรือว,ว่าแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเยทุกคนนมาตั้งอยู่นี่เนาะเดี๋ยวฮาพาทุกคนไปเบิ่งทุกคนครับี่เบิ่งกอยู่ในเขตนี้เนาะจุดนี้ ฝ่าเบื้องนันนะ้นเนาะปากทาเบื้องนัน้นพี่ว่ายัางมีจิ้นเป่าวางหลายอยู่ทุกคนเนาะแต่ว่าทางนี้มันทางดีแล้วนอะกทางนี้มันนําไสมาหลายทีเลยทุกคนได้ระบบสองสามปีดีปีเนะาะเขาเยถ่ทายอยู่วเขาหลายๆเพื่อละเมื่อนี้มาอัพเดตก็อทิดขอบเส้นทางแนวนี้เลยทางทางแบบนี้เลยเนาะแต่เพื่อท่ากายไปกายมาเนาะบุได้ลงเลิกว่าเออจุดนี้มันมี แบบนี้แบบนี้มันอย่างประมาณนี้นะทุกคนเนาะสำรับที่นี่มันลงเลิกเลยนี่ทุกคนดินขจรกํากลังปรับปรุงถมแปลงน,นะอ่าเห็นไหมบรรยากาศที่ขจรแปลงแล้วเราจะมีบริษัทเออมีมันอย่างานั่นเดียวรอเบิ่งทุกคนโอ้โหนี่กันบางเทเนาะ คลองระบายนำ้ำเดี๋ยวไปตองจุดนี้เนาะนะเพื่อนจะเห็นแ,แล้วจะมีการบริษัทหรือว่าให้ให้คนจีนมาเข้าเพราะว่างไดรอรอติดตามชมด้อยครับกำลังแปลง โซต้าว่บทุกคนเป็นทางการของเจ้าตำรวจเจ้า,าประเทศจีนรอบจีนรอบเนาะโอ้อันนี้เป็นสินค้าของเจ้าไม่โซต้าเป็นของจีนนะเนาะทุกคนเอาเปินน้ลนี่น่าจะเป็นของจีน โซต่านี่เป็นแบรนด์ของประเทศใดเนาะท่าท่านใดหู้เนาะหรือว,ว่ามีความหูวในหรือว,ว่าหู้เกี่ยวกับตัวนี้เนาะสามารถคอมเมนต์ทุกคนเนาะเนี่ยคอมเมนต์ให้รายละเอียดเนาะสินค้าของเจ้าขายในก็มีหลายอย่างเลยทุกคนเน,นาะหัน้ำมั่วเป็นอย่างต่างๆหลากหลายเลย ก็เจ้าให้เป็นเป็นห้านเนาะเป็นห้านเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกให้กับเจ้ามาเศร้าใครเนาะเครื่องสลายเ้าเบอรนี่น่าจะเป็นเครื่องผลิตภัณฑ์เนาะสินค้าที่นําเข้ามาจากโซลโปรจีนทุกคนบางบ่อนก็นยังบปเต็มี่เปิดให้เศร้าให้จองเลยเนาะไฟฟ้า ดาเดลีซีของจีนนี่ก็บริษัทของคนจีนมีเครื่องสายไฟฟ้าสายเคเบิลต่างๆจีนไทยเดี๋ยวเราเที่ยวไปส่งตรงนั้นมีขายอะหมักส้ม พอส้มล่อเยี่ยพระเจ้านะหลายทางฮันพระเจ้ามาล่อมาซื้อจ้างในงานคนลาวนะขายนี่ยนะพนักงานคนลาวเป็นพนักงานขายให้นาะจะสองเป็นคนจีนนี่งทางดีทุกคนเนาะทางเส้นนี้ทางดี เจ้าหน้าที่ยามว่าเปนอย่างก็จะเป็นคนลาวเขาไม่เยอทุกคนเนาะเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยหลายหลายห้องหลายล็อกนขอเจอเ้าพิษให้เศร้าให้ค่ะเครื่องพลาสติกท่อน้ำหลายเลย่อเป็นสินค้าของคน จีนที่นำเข้ามาวางขายอยู่ในเราเนาะกวงขวงใหญ่โตอยู่นะอยไปได้านไหนเปิดวันจันทร์วันอาทิตย์นะแต่ว่าคนน่าจังน,น่าจังน่ายังจะบุหูไหลปันไดนะทุกคนนะเนาะเอาสังเกตบิ่งอยู่ในจุดนี้ปัญหากับเปิดได้ประมาณ สี่ห้าเดือนนม้นะมอนี่เห็คนนะน่าเว้นวนละกี่ก้อนไรดูอะไะผู้ชายผู้หญิงแห้งเลยเิขึ้นทเลยเกิดขึ้นด้ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามัมทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เวามอัปเดตถึงการเปลี่ยนแปลงหรือว่าห้างห้างที่เกิดขึ้นอยู่ในคลิปนี้ทุกคนได้เบิกได้ชมเนาะประมาณนี้ทุกคนถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในคลิปใดอีกเขาสิไป่ทยทำไทยอัปเดตให้ทุกคนได้เบิกเนาะอย่าลืมกดติดตามชองของหาไว้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาสิไปอัปเดตให้ทุกคนได้เบิกได้ชม การพัฒนาำอย่างต่างๆเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงสบายดี